สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องน้ายาคนเกษตรทุกคนครับเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ผมน้ายาคนเกษตรครับอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือตลาดนัดบ้านเดือนะครับตลาดนัดบ้านจมื่นนี่แหละครับ ตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับตลาด นัดโคกระบือนะครับ ตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็มีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่า บอกให้ทั่วให้ถึงเนี่ยว่าอยู่อำเภอใดจังหวัดใดนะครับ ตลาดนัด นะครับอยู่หม่องใด นะครับมีคนคอมเมนต์เข้ามาก็ขอบคุณหลายๆนะครับผู้ที่ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับมี เอียงขาดตกบกพร่องที่คอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันก็ขอถือโอกาสขอบคุณทุกท่านทุกคนแหละครับ นะครับ อันใดมัน บ่ดีบ่ถือหรือว่าพี่น้อง พี่น้องอยากอยากรู้ ก็แนะนำเข้ามานะครับขอบคุณหลายๆนะครับ ตลาดนัดเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้องตลาดนัด บ้านเดือบ้านจมื่นเนี่ยครับ เปิดทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้อง ครับตลาดนัด อ่าบ้านเดือหรือว่าบ้านจมื่นเนี่ยนะครับอ่าบอกพิกัดอีกนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ยังบ่ทันรู้หรือว่า อยากเดินทางมานะครับ อยู่บ้านจมื่นนะครับบ้านจมื่นนะครับ สังเกต แท่งน้ำนะครับ ถ้ามาจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์ สิอยู่ซ้ายมือนะครับอยู่ซ้ายมือ นะครับอยู่ซ้ายมือนะครับจากเกษตรสมบูรณ์มาก็ประมาณ สิบกว่ากิโลนะครับผมก็กะบ่ถึกนะครับ สิบกว่ากิโลอยู่ซ้ายมือ นะครับ ถ้ามาจากอำเภอหนองบัวแดงอยู่ขวามือนะครับเส้นทางระหว่าง อำเภอหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์นะครับ บอกพิกัดให้พี่น้องถ้ามาจาก ทางอำเภอหนองบัวแดงก็ เลยบ้านเดือมาแล้วนะครับเลยบ้านเดือมานะครับเลยบ้านเดือมา อ่า ฮอดบ้านจมื่น เลยบ้านจมื่นมานิดนึงนะครับครับประมาณกิโลหนึ่งหรือไปถึงกิโลนี่แหละประมาณนี้แหละนะครับก็สังเกตแท่งน้ำนี่คือกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับที่ติดตามช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะครับก็เลยย้ำเลยบอก พิกัดอีกทีนึงนะครับเพราะว่ามีคน คอมเมนต์น้ายามานะครับผู้ติดตามก็ถือก็ขอบคุณนะครับ บ่เป็นการเสียเวลาพาพี่น้องเขาไป หาอะไร เบิ่งงัวอีกนะครับมื้อนี้งัวสีหน้าตาหลายๆแน่นะครับ
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่
ห้องห้อง
อายุหลายมันได้แล้วนี่
อายุปี กว่าๆนี่ละ
ห้องสองหมื่นสี่
ครับ
ต่อเนี่ยโอ้งามๆครับ โอ้สูงประมาณร้อยเกือบเกือบร้อยห้าสิบต้นเนี่ย ร้อยสี่สิบกว่า ได้ได้ ได้อยู่ได้ร้อยห้าสิบอยู่ละ สูงครับสูง ครับงัวแม่สาว ติดบดขอบดำซ้ำครับ อ่ะงามๆครับ หัวโล้นๆ นี่ อ๋อ ยางใส่กล้องเลยต้นนี้บ่ย่างเลยต้นนี้ <laughs> เออมากล้อง เอางามครับ แม่สาว ติดขอบดำ ทั้งหูทั้งขาครับ นะงามๆเลย ผู้ใดมัก ตายนี่เป็นงัวสาวเอาไปเลี้ยงนี่ นะครับเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับดี นะครับ หางเป็นพวงเป็นปุ่มงามครับ เป็นพวงเป็นปุ่มงาม โอ้งามครับแม่นี่งามครับพี่น้อง สายเลี้ยงนี่ บ่ผิดหวังครับ เป็นงัวสาวครับ ล่างดีแข้งขาดีมั้งพอ รับรับประกันเลยเนาะ แข้งขาดีเล็บดีครับ ส้นสูงได้อยู่ครับประมาณร้อยห้าสิบนะครับ ทางท้ายนะครับ อ่ะเพิ่นห้องไว้ สองหมื่นสี่พันบาทนะครับราคานี้ยังต่อรองได้ครับ ของห้อยวิระเรานะครับของห้อยวิระนี่ครับบ้านลาดน้ำเนิน อำเภอหนองบัวแดงนี่แหละ สองหมื่นสี่เนาะพอละ เอาลงเบอร์นะ จำได้บ่เบอร์
เก้าละ
เบอร์ก็ ผมเลยถือมานำบ่เนาะ อยู่พุ่นเหรออยู่ในเล่มผมผมมีอยู่เดี๋ยวผมไปลงใส่ให้ก็ได้
จำไม่ได้มัน ใช่
ลงท้ายด้วยเจ็ดหาซะเนาะ
แม่น
เนาะจำได้อยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงให้ นะครับสองหมื่นสี่นะครับสองหมื่นสี่ ของห้อยวิลาเราเนี่ยอยู่หนองบัวแดงนี่แหละครับ เป็นราคาห้อง ราคานี้ยังสามารถต่อรองได้ครับ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับสายเลี้ยงนะครับงามๆเลยนะครับ พ่อเอก เท่าไหร่สาวน้อยเนี่ย
สามสองอ่ะ
หัวเป็นคู่ติ นี่เนาะ นี่ ห้องไว้สามสิบสอง โอ้ แม่นี่เป็นอันตันดีครับสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบได้นะครับ คิดว่าประมาณนี้แหละนะครับ นะคู่คู่ สูงพอๆกัน นะครับ เราห้องเป็นราคาคู่ นี่นะครับนี่นี่ตัวหนึ่ง เป็นงัวสาวหน่อยนะครับ นี่ นะครับ นี่เบื้องหน้า นี่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้สี ลำตัวยาวกว่า นะครับ ได้หนาๆ นะครับเบิ่งข้างล่าง ด้านด้านท้ายนะครับอกหางกะยังไงปีๆ นี่ครับคู่กัน พื้นห้องสามสิบสอง ก็ถือตัวละ หมื่นหกนะครับ ราคาก็ยังต่อรองได้ พื้นห้องไว้ หนึ่งหมื่นหกเออเออ ห้องไว้
เออ คู่หนึ่ง สามสองอ่ะ
สามสิบสองราคาห้องนะครับ
ก็เอาพอ
อยากได้ก็ต่อเอาครับ อ่ะเป็นคู่นี้นะครับนี่ตัวหนึ่ง
โอ้
แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งโอ้ฉี่แล้ว
เยี่ยมไป
คือฉี่แล้ววาย้ำหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะลงเบอร์ให้ของห้อยเอกนะครับเบอร์เก่านะพ่อเนาะครับ อันนี้ของห้อยเอกนะครับเบอร์เราจำไม่ได้หรอกแต่ว่าผมจดไว้แล้วเบอร์ <laughs> ผมจดผมจดไว้แล้วพูดแล้วครับบ้าน ดอนบ้านนกเอี้ยงนะครับเกษตรสมบูรณ์เท่านี้แหละ นะครับ สามหมื่นสองพันบาทเป็นราคาห้องครับนี่ตัวหนึ่ง นะครับ นั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่เฉลี่ยแล้วก็ถือตัวละหมื่นหกเนาะ อืมราคาก็ยังต่อรองได้เนาะ อ่ะขอบคุณหลายๆครับ ไล่ลูกมันลูก โอ้ เบิ้งครับ ของห้อยจอนรถได้มายังงามๆเลยครับมื่อนี้ โอ้นะ สี่หมื่นห้อง นี่ครับ เบิ้ง แม่ลูก นะครับแม่ลูกนะครับสี่หมื่นบาท แม่กะงาม นะครับ โอ้งามครับผู้ใดมักว่าแม่ลูก ลูกหนาๆเลยครับลูกตัวเมีย นี่หนานะครับ งามแท้ๆครับ ให้พี่น้องเบิ้งลูก เบิ้งลูกครับ นี่ โบยเนื้อหนังนะครับ ว่าล่ะ โอ้คุยนี่หวงลูกใช่ปะลูกหันไปใส่กับน้ำไปเนาะ อ่ะบดนี่ครับแม่ โอ้งามครับงามงามสูงอยู่ประมาณเกือบเกือบร้อยห้าสิบนะครับร้อยสี่สิบกว่า นะครับร้อยสี่สิบบวก นะครับ นี่ครับ น้ำรางดีนมดีนะครับ
ผมมาเลี้ยงงัวหน่อย
มังงัวน้อยเสียอาจารย์ ลูกมันก็งามได้อาจารย์
สะสมไว้วางสัตว์หลา
เออ ลูกมันหนาดีเนาะ เอา นี่ เป็นว่าไว้สี่หมื่น นะครับนี่แม่ลูกด้วยครับ ห้องไว้สี่หมื่นบาท ของห้อยจอน คอนสารนะครับ งามครับผู้ใดมักงัวแม่ลูกตัวนี้บ่ผิดหวัง นะครับ เบิ่งรถเบิ่งเบิ่งคัก มักเลยนะครับ นายายังมักเลยตัวนี้ นะครับเบิ่งนมดูบ่นะ แผ่นหลังใหญ่ๆ นะครับลูกอยู่ ลูกกับบานๆนึกกันนะนะ นะครับ ห่วงลูกมันเนาะ ห่วงลูกมันห่วงลูกมันนะครับ อ้าวสี่หมื่นบาทของห้อยจอนครับห้อยจอนใส่เบอร์นะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้า
เก้าแปดสาม
ศูนย์เก้าแปดสามครับของห้อยจอนนะครับ คอนสารเนาะนะครับ นี่งามๆเลยล่ะพี่น้องเอาไปบ่ผิดหวังครับ งัวแม่ลูกลูกตัวเมียเนี่ยครับ อ่ะสี่หมื่นบาทโทรมาต่อรองเลยครับ ครับกินแล้วนม หาลางคนเขาว่า บ่แม่นลูกบ่แม่นลูกเลยเนาะเนี่ยคันนี่ ยืนยันเลยว่ากินนมมันบ่ <laughs> เอาคนว่าแม่นลูกคนบ่เหรอ ห่างเสียกับแม่นได้ห่างในห้อยก็ว่าตัวเนาะห่างคนเนาะ
ว่ามีลูก มันบ่แม่นแม่ลูกมันสิให้กินนมหรือติ
ครับมันละห่างคนก็จะมันแม่นลูกกันบ่ว่าอีกละ นะครับอันนี้ยืนยันนะครับ ถ้าพี่น้องย่างเขาไป ถามทั้งคุณอีกครับเพราะว่า มื้อนี้งัวสีหลายๆนานาตาเนี่ยนะครับ งัวหลายครับมื้อนี้
พากันมาเบิ่งสิ เห็นบ่ พากันรอเบิ่งมักตัวใด
จูงอยู่นี่เท่าไหร่ตะกอบ
สามหมื่นห้าร้อยเนี่ย
สามหมื่นห้าร้อย เอาไปแต่ต่อที่ห้าร้อย ต่อ ซื้อมาแล้วติ เสียห้าร้อย นี่ได้บ่เออน่ะตัวน่ะ
เอาอยู่เอาสิบห้าได้บ่แม่มันน่ะ ยังบ่ขายเนาะมึงนั่น เอาแม่นไผล่ะมาสั่งให้หลายแท้ ฮะ
เสียวลูกมันเบาติ
บ่บ่เอา
เสียวเสียวแม่มัน
ให้พี่บ้าไปขายลูกมันน่ะ บ้านมันไม่หลักกิโลอะ
พูดแล้วครับลูกมัน
เอาไม่สาบอันนี้คือในคลิปดูมาเขาเฮ็ดตัวเยอะก็ดีหันครับ ยี่หกครับ ลูกตัวขาว
ใส่ลูกมันน่ะ
ลูกปู่ครับตัวขาวเห็นเขาพักผ่อนได้เขาขี่รถไง
โอ้เอาติ
ครับ
ลูกตัวผู้สีขาวสองหมื่นหกพันบาทนะครับ นี่ครับลูกลูกนอนอยู่ โอ้ลูกเป็นตาหักใช่ปะ ลูกสีขาวเป็นตาหักลูกตัวผู้นะครับ หน้าเฮ็ดคอมบอมอยู่ หน้าเห็นเหียนสั้นๆอันนี้แม่ครับแม่บักไง นะครับแม่ใหญ่ครับ ของห้อยนรงค์เรานี่ ลูก ได้เดือนกว่าแล้วบ่ลูก
บ่ทันได้พอเดือนครับ
บ่ทันได้พอเดือนดิ ครับ สองหมื่นหกพันบาท ใหญ่ๆ บั้นท้ายใหญ่ๆเลยครับนี่หน้าก็งามๆครับ เอาเบิ่งครับ ราคานี้ยังสามารถอ่ายังต่อรองได้อยู่ด้วยครับ แม่ใหญ่ๆงามๆนะครับเอาพี่น้องไป หาไปเลี้ยงนะครับ อ่ะ มันเลี้ยวหาลูกมัน อ่ะลูก ลูกนอนอยู่นะครับพี่น้องลูกตัวผู้นะครับ อ่ะผู้ใดหาไปเลี้ยงครับ สองหมื่นหกพันบาทเป็นราคาห้องเพิ่น ใส่เบอร์ให้นะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดสามหนึ่ง
แปดสามหนึ่ง
แปดเก้าสามศูนย์ครับ
แปดเก้าสามศูนย์ของห้อยนรงค์นะครับ โทรมาติดต่อนี่แหละครับอยู่ใกล้ๆเนี่ยบ้านท่าข้อนี่ครับ อ่ะมาเบิ่งอัน ถามเจ้าของเพิ่นเนาะงัวแม่มันครับท้องได้จักเดือนครับ หกเดือน ราคาเด้
เปิดไปสองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อยบาทนะครับเปิดเปิดไว้นะครับเป็นราคาเปิดเพิ่นนะครับ โอ้งามครับพี่น้อง ลูกแรกบ่ครับ ตัวที่สองในท้องก็ตัวที่สองในท้องนะครับ เป็นงัวมีท้องแล้วครับมีลูกแล้วนะครับโอ้งามครับพี่น้อง นี่ยืนเบื้องท่ายืน ตรงริ้วเลยครับขาตรงดีนะครับ ตรงล่างดี ผู้ใดเอาไปรอถ่ายกินน้องอีกสองสามเดือน ครับ โอ้งามครับงามงามครับพี่น้องเอา ไปเลี้ยง นะครับ หางกับบ่ยาวแต่ว่าเป็นพุ่มดีนะครับ สูงอยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบบวก น้อยๆนะครับ ประมาณนะครับ สิอยู่เพียง ปากเพียงปากนายา นะครับเพียงปากเพียงดังเนี่ยก็สิอยู่ประมาณร้อยสี่สิบแล้วครับ ห่วงลูกวะ <coughs> ง้อยจอน อ่ะแม่นี่เพิ่นห้อง สอง หมื่นห้าร้อย ห้องไว้เท่าไหร่ก็สองหมื่นห้าร้อย ครับ อ่ะต่อรองได้นะครับ เพิ่นไปหางัวไปเลี้ยงกะ ยังต่อเพิ่นได้นะครับ นี่เป็นราคาห้องเพิ่น งัวทองนะครับเป็นงัวทอง ครับแผ่นหลังใหญ่ๆงามๆนะครับ นี่ สีดีสีงามครับ สองหมื่นห้าร้อยบาท ขอเบอร์ด้วยครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
หนึ่งสองห้าเจ็ด
หนึ่งสองห้าเจ็ดห้อยยังครับ
ห้อยดำ
ห้อยดำจากไสครับ
จากนาให้ครับ
จากนาให้เนาะครับ
ให้เกษตรสมบูรณ์
อ่ะนาให้เกษตรสมบูรณ์นะครับพี่น้อง สองหมื่นห้าร้อยบาทต่อรองได้ครับ เอาเบิ่งของเนื้อเนื้องามๆครับ อันนี้เขาเอิ้นเขาเอิ้นกัดบ่เหรอ
กัดครับ
หัวกัดเนาะ
ครับ
อืมแองกัด ครับ หัวแองกัด นะครับ
บัวห้อง
แม่ลูก
บัวต้องว่างรดน้ำกันหมดเลย
ลูกแดง มันลูกบามันด้วยนี่ฮะ แม่นบ่
เป็นลูกมันนะครับ
เนาะเป็นลูกบ้านเนาะ แต่มันหล่องามด้วยล่ะ <laughs> นะครับลูกบ้านนะครับหัวแองกัดโอ้ตัวนี้ งามครับ ถามราคาเพิ่นก่อน นะครับ นี่งัวกัด น้ำอยู่ครับสูงอยู่ประมาณจากร้อยเท่าไหร่ล่ะ ร้อยสามสิบขึ้นพุ่นละ ร้อยสามสิบบวกอยู่ครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ ลูกก็สิเป็นลูกแบบงัวบ้านๆฮ้อนล่ะ พอสิภาพ ว่าไปเท่าไหร่ครับ
ว่าไว้สามสิบสองครับ
สามสิบสองราคายังต่อรองได้อยู่จังน้อยเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ครับต่อรองได้อยู่
ต่อไปได้ด้วย
เออนะครับเพิ่นราคาห้องเพิ่น
ครับนั่นเกินนั่นคิดตามระยะทาง
ส่งฟรีร้อยโล ครับส่งฟรีร้อยโล นี่ลูกแรกบ่ครับ ลูกแรกเลยเนาะครับ ครับ นี่ครับน้ำเป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องผู้ใดมักงัวสไตล์นี่งัวแองกัดนะครับ งัวลูกแรกเพิ่น นะครับ ลูกตัวผู้ลูกกับซีเมนต์ทับแบบบ้านๆเฮา น้ำดีครับ นะ เนี่ย เพิ่นห้องไว้สามสิบสอง นะครับห้องไว้ราคาสามหมื่นสองพันบาท ราคายังต่อรองได้ครับ เป็นแต่เรื่องเฮือนแน่เนาะ อืม อืมลูกแรกว่าสั่น ว่าลูกแรกเพิ่น นะครับ น้ำครับ อ่ะ ขอเบอร์แล้วกัน ให้ภาพขอเบอร์นะครับ
ศูนย์แปดสี่เก้าห้าหกสามศูนย์หกห้าครับ
สามหมื่นสองพันบาท
สามหมื่นสองพันเปิดไว้
เปิดไว้ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้
ขอบคุณครับ
ว่าท่านไม่กินแล้วเดี๋ยวมันจะเสียเนาะ
อันนี้ชุด อันซองวัวนะครับซองซองวัวซองควายเพิ่นสิ เพิ่นสิเอาอัน วัวควายมาแต่งแต่งเล็บนะครับ
เฮ็ดควาย
เฮ็ดควายเฮ็ดเฮ็ดเล็บเฮ็ดเล็บควายนะครับเนี่ย มื้อนี้เพิ่นโทรเรียกมามาตามเฮ็ดเล็บควายนะครับนี่เป็นซองที่เพิ่น สิเอาควายมาเข้านะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง นะครับ
ลูกกระถังแข่งได้สามพันไม่ขายอ๋อเดี๋ยวมันจะผู้มันก็จะได้หลายคนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไปไปครูอยู่บ้านนั่น
ของผู้ใดของของเจ้าผู้กำลัง
ของไอ้รถครับ
ฮะ
ของไอ้รถ
โอ้ของไอ้นด เราว่าเราว่าไปสายมันเลย
ผมก็บ่รู้เด้อเราว่าบ่ขาย
โอ้บ่ขาย โอ้
ใส่เบอร์โทร
มีลูกบ่บ่มีติ อ๋อ ราคาห้อง ราคาห้องสาวเจ็ด สองหมื่นเจ็ดสองตัว นี่แม่นางน้อย บ่น้อยแล้วครับใหญ่แล้ว <laughs> แม่นางสาว สาวน้อยสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบกว่า อันนี้นี่จะได้ลูกมาแล้วมั้งตัวหนึ่งเนี่ยเนาะ อืม จะได้ลูกมาแล้วครับแม่นี่
ไปถึงเช้าเลยพวกเนี้ย
เป็นงัวเลี้ยงได้ครับ ผู้ใดมักเอาไปเลี้ยง นะครับเพิ่นห้อง สองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับสองหมื่นเจ็ดพันบาท สองตัวครับสองตัว นะครับ ถือตัวละ หมื่นสามสามพันห้าเนาะ อ่า ถือตัวละหมื่นสามพันห้าบ่แพงได้ครับพี่น้อง นี่ราคานี่ยังต่อรองได้จังน้อยบ่ นะครับเนี่ย ครับได้จังน้อยอยู่ว่าซั่นนะครับเนี่ย ถือตัวละหมื่นสามพันห้านะครับพี่น้องยังต่อได้นะครับ งัวราคานี่พี่น้องยังหาไปเลี้ยงได้ครับ ราคาหมื่นกว่าบาท นะครับ เนี่ยถ้าเขาตีเป็นตัวนะครับเพราะว่าเพิ่นห้องคู่นี้ สองหมื่นเจ็ดพันบาท นะครับ
ตัวนี้เพิ่นว่าเท่าไหร่เนี่ย
เพิ่นห้องคู่กันนะครับ สองหมื่นเจ็ด คันแยกเด้คันแยกตัวนี้เท่าไหร่วะท่าน
นี่สามพัน
เนี่ยตัวนี้สามพัน อ่าก็ถือตัวแล้วเฉลี่ยแล้วก็ถือตัวละ อ่าสามพันห้าเออหมื่นสามพันห้าเนี่ยพี่น้องครับ แยกเพิ่นกะ กะสิแยกคือกันแต่ว่าเฮามาต่อรองเอาเนาะครับเนาะสองตัวครับเนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตัวนี้เป็น แม่สาวนะครับตัวนี้เป็นแม่สาว นะครับเป็นแม่สาวน้อยนะครับ ความสูงก็อยู่ประมาณร้อยสามสิบกว่าๆเกือบร้อยสี่สิบนะครับ
อันนี้ความคิดโอ้อีก
ครับอีกแม่นี่ก็ จะได้ลูกมาแล้วนะครับ ได้ลูกมาแล้ว อีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย พี่น้องสนใจก็ โทรมาติดต่อ นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันบาท ราคายังต่อรองได้นะครับพี่น้องสองตัวสองหมื่นเจ็ดบาทพ่อเด่นขอเบอร์ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
เก้าสามห้าเจ็ด
เก้าสามห้าเจ็ดหอยเด่นผู้เขียวเนาะครับ เอาอะไรลุกขึ้นได้ไหม <laughs> ยุงขึ้นได้ไหม <laughs> อยากเอาขายเอาโชว์ดูโชว์ดูจังหวัด โอ้คือนอนดีแต่ว่า <laughs>
สองสองก็ขาย ยกดีๆลูกยกดีๆ
เออนะครับมาเบิ่ง สายหูบ่เนี่ย เป็นงัวหูครับงัวผู้สายหู อนาคตกับพ่อพันธุ์ได้นะครับ ผู้ใดมัก งัวหูนะครับ ราคาบ่แพง เพิ่นเปิดไว้สองหมื่นสี่พันครับ สองหมื่นสี่พันบาท นะครับ
ขายแล้วเบียร์ไปกินดิ ขายใส่
นะครับ
ขาย
อ่าสายหู
ของหยัง ของหัวควายหัวของนั่นเด้ตูดเนี่ยซื้อเราเลี้ยง โอ้ เราเดี๋ยว
บ่ค่อยมีในตลาดปานใดนะครับ มี มื้อนี้ก็เห็นตัวนี้ละ นะครับ สองหมื่นสี่พันบาท สองหมื่นสี่พันบาท ครับ
อย่าไว้มาได้เด้อเมียผมที่เห็นกล้องอ่ะ
ฮะ
อย่าไว้มานะผมเด้อเมียผมที่เห็น
ยันก็บ่จีบผู้สาวก็บ่ว่าดอก
บ่ล่ะ
สองหมื่นสี่พันบาท
ครับ
ใส่เบอร์ให้นะ
โอ้ เดี๋ยววะ
<laughs>
มันบ่มีโทรศัพท์ไง
โอ้บ่มีโทรศัพท์
ครับเมียบ่ให้ถือ ก็เป็นแต่เบิ่งเติบเด้นะพ่อน่ะ
ครับ นะครับ
มากำลังงาน
เสียดายเพิ่นบ่มีอันเบอร์โทรนะครับ สองหมื่นสี่พันบาท
คนยันเมียคนยันเมีย
เฮ้ย
โทรศัพท์
อสมอนี่เรียนจำหัวยัง
ได้ยินที่เขาบอกแล้วว่า
ใส่เมียใส่เมีย ใส่เมีย
เออ ขอบคุณหลายๆครับ มาเบิ่งแม่ลูกครับ โอ้ลูกแดงเข้มนะครับ ดู ลำตัวยาวครับ แม่ลูก ว่าแม่ลูกครับ เดี๋ยวถามราคาเพิ่นอีกก่อนนะครับ ของห้อยบอล โครงสร้างดีดีครับ แล้วก็ เลี้ยงลูกอยู่กับสิจอยในจังหน่อยโอ้งามครับ สูงร้อยสี่สิบห้าร้อยห้าเกือบร้อยสี่สิบห้าบวกได้เนี่ย ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ งามๆเลยครับตัวนี้ งัวแม่ลูกนะครับนี่ลูก ลูกตัวเมีย นะครับ นี่แข้งขากันดีๆ ครับ อ่ะผู้ใดหางัวแม่ลูกไปเลี้ยงครับพี่น้องมาเบิ่งงามงามครับ เพียงแต่ว่ามันอ่า เลี้ยงลูกลูกดูดนมก็สิ จอยเนี่ยแต่ลูกดีครับลูกแดงเข้มเลย นะครับ แข้งขาดี นะครับหน้างาม เท่าไรก็ห้อยบอล
สองหมื่นสี่พันครับ
สองหมื่นสี่พันบาทนะครับ
ครับ
ขอเบอร์ในห้อยบอล
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สองเก้าครับ
ครับห้อยบอลครับ อ่ะบ่ไก่ส่งฟรีครับ สองหมื่นสี่พันบาทนี่ราคานี่ยังต่อรองได้นะครับ เป็นราคาห้องนะครับแม่ลูกครับ ลูกตัวเมีย แดงๆเข้มๆพี่น้องเบิ่งนะครับ เนี่ยสองหมื่นสี่พันบาท นะครับพี่น้องบ่บ่แพงดอก นะครับสองหมื่นสี่พันบาทนี่ก็ยังต่อรองได้นะครับ ต่อเอานะครับ ท้ายนี่ก็สูงประมาณร้อยสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกนะครับ นะครับ สูง อ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์นั่นแหละครับ ห้อยบอลเกษตรสมบูรณ์นี่แหละครับ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้วันที่ยี่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ตลาดนัดเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้องตลาดนัด บ้านเดือบ้านจมื่นเนี่ยครับ เปิดทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ มาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ายานะครับ เป็นกำลังใจให้ในการถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แล้วก็ พี่น้องอยาก เบิ่งอันใดฟังอันใดที่มัน บ่ชัดบ่เจนก็คอมเมนต์เข้ามาครับ น้ายาสิได้ปรับปรุงนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนครับสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ